ยาทางหมอลำกลอนว่า หมอลำเคนฮุด ปรมาจารย์ผู้มีความสามารถโดดเด่นด้านหมอลำกลอนแห่งภาคอีสานของประเทศไทย ด้วยจิตวิญญาณแบบเสรีชน กลอนลำหลายต่อหลายกลอนของพ่อครูเคน จึงมักแสดงออกอย่างตรงไปตรงมา สัปดนแต่ก็เปี่ยมล้นด้วยวาทะ และบทสรุปที่ทำให้ได้คิด แม้จะเพียงมุ่งหมายให้เฮฮา แต่ทว่าก็ขอโทษขอโพยผู้ฟังไว้ล่วงหน้า หรือตามหลังเสมอ อย่างในกลอนลำที่เป็นอมตะชิ้นหนึ่งของท่าน ที่ชื่อแตงสังหารสาว ซึ่งสร้างกระแสเกรียวกราวไปทั่วอีสานยุคนั้น เคน ดาเหลา เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สาม เมษายน ที่บ้านหนองเต่า ตำบลเป้า อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เคน ดาเหลา ได้ประกอบอาชีพทางด้านศิลปิน ด้วยการแสดงหมอลำเพียงอย่างเดียว จนประสบผลสำเร็จในด้านชื่อเสียง และมีฐานะทางเศรษฐกิจที่ดีพอสมควร จนสามารถสนับสนุนให้บุตรธิดาได้รับการศึกษาในระดับสูงๆ และประกอบอาชีพอย่างมั่นคงได้ ผลงานด้านกลอนลำของเคน ดาเหลา ส่วนใหญ่เกี่ยวกับด้านการเมืองการปกครอง ด้านเศรษฐกิจ ด้านศาสนาและความเชื่อ ด้านการศึกษา ด้านขนบธรรมเนียมประเพณี และด้านการดำเนินชีวิตของผู้คน อย่างไรก็ตาม นอกเหนือไปจากความสนุกสนานบันเทิง กลอนลำของหมอลำเคนฮุด ยังมีการสอดแทรกสำนวนผญาแบบอีสาน ที่มีคารมคมคายไพเราะน่าฟัง มีคติสอนใจ วิพากษ์วิจารณ์ความเป็นไปของสังคมและผู้คน จนอาจกล่าวว่าเป็นอีกหนึ่งแขนงแห่งการบันทึกประวัติศาสตร์สังคม เคน ดาเหลา ได้ป่วยด้วยโรคมะเร็งตับระยะสุดท้ายมาร่วมเดือน และได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สิริรวมอายุ แปดสิบสี่ ปี นับเป็นการสูญเสียปูชนียอาจารย์แห่งวงการหมอลำของภาคอีสาน ตลอดชีวิตการเป็นหมอลำกลอนพ่อใหญ่เคน ดาเหลา ได้บันทึกแผ่นเสียงออกมาเผยแพร่เป็นระยะระยะ จนได้รับการขนานนามในฐานะ ราชาแผ่นเสียงทองคำ จากการหัดร้องหัดลำในทุ่งข้าวบนเถียงนา สู่สถานะแห่งหมอลำนามกระเดื่องทั่วแดนอีสาน ได้รับการยอมรับในคีตศิลป์แห่งหมอลำ